สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสมหวังพาเที่ยวพากินจะพาทุกท่านมาเที่ยว ตลาดเตาปูนนะครับ ที่นี่ก็มีของกินให้ท่านได้ ชิมมากมายเลยนะครับอร่อยอร่อยจากตลาดเตาปูนนี่นะครับถ้าท่านจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ลง สายสีม่วงนะครับมาลงที่ตลาดเตาปูนได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันฮะว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างนะครับเนี่ยเริ่มต้นได้ด้วย ไส้กรอกอีสานนะครับก็มีรสหมูรสไส้อั่วให้ท่านได้เลือกนะครับ ต่อไปก็เป็น มะพร้าวฮะน้ำมะพร้าวสดเนี่ยนะครับจากบ้านแพ้วอันนี้ก็เป็นพวกอาหาร ต่างๆครับปลาทูน้ำพริก นี่ฮะปลาสลิดนี่ฮะ ราดพริกนะครับให้ท่านได้เลือกนะครับหนึ่งแกงอร่อยๆมากมายนะครับ นี่เป็นน้ำนมข้าวโพดนะ นี่ก็เป็น พวกกะเพรากุ้งกะเพราหน่อไม้ทั้งหลายแหล่นะครับ นี่เป็นผลไม้ ต่างๆนะครับให้ท่านได้เลือกนะฮะอินทผลัม ลำยงลำไย นะพวกอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็เป็น หมูย่างฮะคอหมูย่างหัวหมูย่างพวกนั้นนะครับ นี่ก็ สับปะรดตลาดสีทองสับปะรดภูแลนะครับนี่ก็เป็น ยำแหนมสดนะครับนี่ก็มี เพิ่มหนังหมูเพิ่มแหนมข้าวทอดพวกนั้นฮะยำแหนมข้าวทอด นี่เป็นคอหมูย่างนะครับก็ปิ้งกันร้อนๆย่างกันร้อนๆ นี่เป็นพวก น้ำพริกต่างๆฮะสางกระปุกร้อยหนังหมูแคบหมู มีมากมายครับโอ้โหหน้าของรับประทานฮะท่านชอบแคบหมูก็เรียนเชิญนะครับนี่ก็เป็นพวก กล้วยบวชชีนะฮะ อาหารหวานๆนะครับ เนี่ยหน่อไม้ส้มก้อยกุ้งซุปหน่อไม้ลาบเป็ดลาบปลาลาบปลาหมึกฮะ ก็มีให้ท่านได้เลือกนะครับ ของอร่อยอร่อยฮะ นี่ฮะต้มยำข่าไก่ต้มยำปลานิลแกงหน่อไม้เห็ดหอมอาหารป่าฮะท่านที่ชอบก็เนี่ยฮะตลาดเตาปูนมีครับนี่แกงโปงแกงเปอะเนี่ยฮะ ลูกชิ้นปิ้งฮะนี่ ไส้กรอกแดงก็ว่าไปนะครับนี่เขาก็ปิ้งกันใหม่ๆ ลูกชิ้นก็มีฮะชิ้นปิ้งไส้กรอกปิ้งพวกนี้ นี่ฮะเขาก็ทำเป็นแพ็คๆไว้นะครับ อาหมี่ลูกชิ้นปิ้งนะนี่ก็เป็นพวกปีกไก่ ไก่ทอดนะครับชิ้นละ6ละ5 บาทก็ว่าไปเนี่ย อกไก่เจ้า13สะโพกก็มีนะครับ น่ารับประทานครับเนี่ยก็ทอดกันร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับ ร้อนๆเลยนะครับเนี่ยใหม่ๆไส้กรอกอีสานก็มีอีกแล้วนะฮะ ก็หลายเจ้าอยู่นะครับนี่แถวเนี้ยนะฮะเตาปูนนะครับ นี่ฮะชิ้นเป้งๆเลยนะครับ น่ารับประทานครับร้อนๆเหมือนกันนะนี่ก็เป็นพวก สลัดอะโวคาโดนะฮะ เพื่อสุขภาพนะฮะอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยแหละครับ น่ารับประทานครับ นี่ก็เป็น บัวลอยเจ้าเพื่อนยากเนี่ยแหละครับ นี่ก็เขาก็ต้มกันใหม่ๆนี่ก็เป็นสเต็ก พริกไทยไก่ดำเนี่ย เป็นสเต็กอะสเต็กผักก็มีนะครับ รวมมิตร ถ้าสายสุขภาพก็น่าเรียนเชิญนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ก็ยำพวกเป็นแกงคั่วหอยขม แกงคั่วหอยแมงภู่พวกนั้นนะหอยแครงเนี่ย โอ้น่ากินครับน่ารับประทานครับ ผมก็ชอบอยู่ฮะเนี่ยแกงคั่วหอยขมนี่ก็เป็นแกงต่างๆฮะแกงลูกชิ้นปลากราย เนี่ยแกงไก่ แกงหน่อไม้ลูกชิ้นปลากรายเนี่ยมีเยอะแยะครับเนี่ย โอ้น่ารับประทานครับ นี่ก็เป็นพวกน้ำต่างๆฮะน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตยน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับ พ่อค้าก็ตักกันไม่ทันเลยฮะนี่ฮะ ขายดิบขายดีครับน้ำส้มคั้น นี่ก็เป็น พวกสลัดยำโลผลไม้อะไรก็ว่าไป ก็เป็นพวก หอยแมงภู่อบฮะเนี่ย คั่วหอยทะเลเนี่ยหอยแครงทะเลนะฮะนี่ก็เป็น ต้มกัน ร้อนๆนะครับต่อไปก็เป็นโดนัทนะครับโดนัท โอ้น่ารับประทานครับโดนัทหวานๆเนี่ยนะฮะใส่น้ำตาล นี่ครับช็อกโกแลตหมูหยองโดนัทน้ำตาลเนี่ยฮะ น่ารับประทานครับนี่ก็เป็นพวก อาหารสำเร็จรูปนะครับพวกกะเพราไข่เจียวเนี่ย ข้าวคลุกกะปิฮะเนี่ยฮะเขาก็ทำกันใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆเนี่ยเป็นพวกปอเปี๊ยะทอดชิ้นละ10 บาท ทอดมุงทอดมันเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาก็ทอดกันร้อนๆเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันเหลืองๆใหม่ๆนะครับนี่เป็นพวกขนมเนยกรอบนะครับ เนี่ยของหวานท่านที่ชอบแล้วข้าวโพด เนี่ยโอ้โหข้าวโพดโอ้โหปลาอินทรีนี่ก็เป็นทอดมันนะครับทอดมันหน่อกะลาทอดมันยอดมะพร้าวนะครับ ของกินเยอะครับที่นี่ฮะเนี่ย น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับที่พวกสะโพกไก่ย่างเนี่ย ชิ้นละ45 บาทไม่แพงนะครับเนี่ย ตลาดนัดของถูกครับในตลาดเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะกินกันเมืองไทยนี่ของถูกๆเยอะฮะ น่ารับประทานเยอะครับ บรรดาไก่ทอดทั้งหลายแหล่นะครับเนี่ย มีข้าวเหนียวด้วยครับอิ่มฮะอิ่มอร่อยไปเลยครับ นี่ก็เป็น ขนมบ้าบิ่นเนี่ยนะครับนี่ชิ้นใหญ่ๆแล้วอันนี้จะชิ้นใหญ่ๆหน่อยครับ น่ารับประทานครับ น่าอร่อยอร่อยฮะชิ้นใหญ่เขาก็ทำใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับใส่กรงใส่กล่องเขาว่าไปฮะ เนี่ยนะครับ เป็นน้ำมะพร้าวแท้นี่เป็นไก่ย่างอย่างฮะไก่ปิ้งพวกนั้นแหละครับชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยตับ พวกตับเนี่ยตูดไก่พวกเนี้ยนะครับ ปีกไก่ ให้ท่านได้เลือกเลยนะครับ น่ารับประทานครับปิ้งกันใหม่ๆร้อนๆเนี่ยแหละครับ โอ้ของกินเยอะครับตลาดเตาปูนไม่ต้องห่วงครับ นี่ฮะ นี่ฮะก็มีทั้งกุ้งต้มกุ้งเผาเนี่ยแหละครับนี่ก็เป็นพวกน้ำต่างๆฮะน้ำลำไยน้ำส้มนะ นี่ก็เป็นพวกลูกชิ้น ทอดนี่มีทุเรียนนะครับ เขาก็บอกให้ท่านได้เลือกอะไรนะฮะ นี่ฮะว่ากันไปตามขนาดตามราคานะครับ นี่ก็เป็นพวก หมูนะครับหมูทอดนะครับเนี่ยหมูสามชั้นทอด ก็มีมากมายนะครับนี่ก็เป็นพิซซ่านะครับชิ้นละ25 บาทโอ้น่ารับประทานครับ ได้เลยฮะเนี่ยเจ้านี้ได้อยู่ครับ อร่อยอร่อยฮะร้อนๆเขาทำออกจากเตาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยมีหลายหน้าให้ท่านได้เลือกเลยนะครับ ซีฟู้ดเนี่ยมีหมดฮะนี่ครับชิ้นละ25 บาทเท่านั้นครับผักโขมแฮมชีสมีฮะนี่ก็เป็นพวก หอยนางรมนะครับนี่ก็ โหน่ารับประทานครับกระถินกระเทียมพวกนี้ฮะเป็นเครื่องเทศโอ้เครื่องเคียงนะครับนี่เป็นไก่อบโอ่งนะฮะ นี่ฮะครึ่งตัว90 บาทครับก็ไม่แพงนะครับนี่ เขาก็อบโอ่งกันใหม่ๆนี่เป็นไก่ต้มน้ำปลานะครับ มีเครื่องในด้วยนะฮะมีไข่ เครื่องในโอ้ก็น่ารับประทานเนี่ยครับไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยฮะ ตัวครึ่งตัวเขาก็ขายนะครับนี่ฮะ ได้เลยครับ นี่ก็เป็นพวกน้ำพริกต่างๆนะฮะนี่ ก็มีท่านเลือกนะครับ ดูฮะ ได้อยู่ครับน้ำพริกพวกลาบเนี่ยพวกเนี้ยได้ครับ แกงเปอะแกงหน่อไม้พวกเนี้ยนะนี่ครับ เขาก็ทำกันใหม่ๆร้อนๆอุ่นไปเรื่อยๆนะฮะนี่ เป็นซาบะแซลมอนข้าวปลาแซลมอนนะฮะ อ๋ออาหารนี่ไม่ค่อยเห็นนะนี่ใช้ได้ครับ แล้วเขาก็ทำกันใหม่ๆเหมือนกันนะข้าวปลาแซลมอนฮะ นี่ก็เป็นพวก บาร์บีคิวนะครับเนี่ยบาร์บีคิวย่างฮะ10 บาทนะครับไม่แพงครับนี่ แซลมอนย่างก็10 บาท20 บาทเนี่ยนะฮะ ไม่แพงครับนี่ก็เป็นพวกข้าวเกรียบปากหม้อพวกสักคูนะครับ ก็ทำกันใหม่ๆนะฮะนี่เขาก็ หลังร้านเขาก็นี่ครับเขาก็ทำเลยนะครับ น่ารับประทานครับ ร้อนๆครับเนี่ย ต่อไปก็เป็นพวก ปลาย่างเนี่ยปลาต่างๆเนี่ยน้ำพริกกากหมู เนี่ยครับน้ำพริกต่างๆเนี่ยเยอะแยะนะครับให้ท่านได้เลือกกันนะครับ นี่ก็เป็นยำฮะยำต่างๆฮะ ยำปูม้ายำปลาร้าอะไรพวกนี้ฮะ มีหมดครับนี่เป็นต้มแซ่บนะฮะ โหต้มแซ่บน่ารับประทานครับนี่ก็เป็นพวกแซ่บต่างๆยำเล็บมือนางพวกนี้ฮะ ต้มแซ่บอาหารน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับนี่ตลาดเตาปูนนะ ท่านใดว่างก็เรียนเชิญนะครับ ของกินเยอะครับที่เนี่ย นี่ฮะนี่ก็เป็นผลไม้ต่างๆนะครับ เราก็มีขายนอกจากอาหารอย่างเดียวนะนี่ผลไม้ด้วยนะครับ นี่ฮะแก้วมังกรลำยงลำไย นี่ก็เป็น ไก่นะครับไก่กระเทียมไก่ชีสบาร์บีคิว hot spicy เนี่ยเขาก็คลุกกัน ใหม่ๆเนี่ยฮะท่านอยากกินรสไหนเขาก็มีคลุกให้ท่านเนี่ยนะครับ ชิ้นละ13 บาทนะครับนี่ครับ ได้อยู่ครับวิงทรงวิงแซบมีหมดครับเนี่ย น่ารับประทานครับ นี่ก็เป็นพวกเมี่ยงคำนะฮะถุงละ50 บาท นี่เป็นหมี่แซ่บไก่ฉีกกันนะครับ ก็มีให้ท่านเลือกอีกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นหมี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะน่ารับประทานครับ ร้อนๆเหมือนกันนะเป็นเส้นหมี่ ไก่ฉีกเนี่ยแหละครับนี่เป็น อาหาร ของหวานนะครับนี่ มีให้ท่านเลือกนะฮะเป็นพวก ลอดช่องสิงคโปร์อะไรก็ว่าไปฮะนี่เป็นพวก หน่อไม้ดองผักดองต่างๆเนี่ยผักต้มเนี่ยนะผักต้ม พวกน้ำพริก เนี่ยมะเขือเนี่ยฮะ ปลาทูทอดพวกนี้นะครับ ก็น่ารับประทานอีกหนึ่งร้านนะครับเนี่ย เป็นพวก เนื้อฮะเนี่ยเนื้อทอด20 บาทเป็นพวงไหมฮะพวงละ20 บาทนะครับ หมูแหนม มีฮะได้เลยครับ เป็นหมูกรอบฮะขีดละ65 บาท อันนี้ก็น่ารับประทานครับ ก็เป็นหัวหมูก็มีนะเนี่ยเป็นหัวหมูฮะหัวหมูพะโล้ เนี่ยก็มีพวกลิ้นเนี่ย หูลิ้นหมูพวกนี้ได้หมดครับ เป็นข้าวปลาไซมอนย่างเนี่ยก็มีโอ้โหนี่ก็น่ารับประทานอีกหนึ่งร้านนะครับ ชอบกันนี่เป็นซูชินะครับ ก็มีให้ท่านได้ เลือกนะเยอะแยะหลายหน้าครับ ซูชิ ก็เป็นอาหารที่เมืองไทยนิยมเหมือนกันนะ หยิบง่ายกินง่ายครับซูชิเนี่ยนะครับ นี่เป็น โดนัทนะโดนัทต่างๆครับโดนัท ยาวโดนัทกลม นี่ฮะ ก็ใส่ ช็อกโกแลต ก็ว่าไปชิ้นละ10 บาทเนี่ยนะครับจะไปเป็นพิซซ่านะ โอ้พิซซ่าก็น่ารับประทานครับชิ้นละ25 บาทนะครับ น่ารับประทานครับน่ารับประทาน ดูฮะหมดเลยครับก็ทำกันใหม่ๆเนี่ย นี่ครับก็โรยหน้าไปแล้วแต่เราจะสั่งฮะ เนี่ยครับ แม่สมหมายเนี่ยอะไรเนี่ย ยำปลาดุกฟูนะครับนี่ฮะ กันเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับแล้วนี่เป็น เล้งแซ่บน่าจะเป็นเล้งนะครับกระดูกอ่อนสุกเล้งนะฮะก็ ทางที่ท่านชอบกันเนี่ยได้เลยฮะ ปรุงพริกแซ่บๆเนี่ยนี่เป็นพวกลาบนะ โอ้มากมายเลยนะครับพวกลาบต่างๆเนี่ย พวก อาหารต่างๆนะครับยำผัดหอยลายเนี่ยฮะก็นี่ผัดกันใหม่ๆหอยลายน่ารับประทานครับ หมูปิ้งนมสดชิ้นละ7 บาทไม้ละ7 บาทนะครับหมูพวงก็มีนะ15 บาท เนี่ยน้ำอ้อยคั้นสดนะ เนี่ยเป็นกุ้งเผา ปลาเผาเนี่ยเป็นปลานิลนะตัวละ150 บาท ของกินเยอะนะครับนี่ฮะเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับตลาดเตาปูนนี่นะ นี่ก็เป็นไก่ทอดฮะ นี่ครับ น่องปีก อกสะโพกมีหมดครับเนี่ย หนังไก่ก็มีนี่ก็เป็นขนมปังนะครับ ให้ท่านได้เลือกอีกนะฮะ โอ้เยอะแยะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ต่อไปเราจะเข้าไปตลาดข้างในนะครับ ตลาดสดข้างในครับผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปครับ นี่ก็เป็น กุ้งฮะ กุ้งต่างๆ กุ้งสดเป็นๆเนี่ยแหละครับเขาก็น็อกมาแล้วนะฮะเนี่ย มีหลายกุ้งนะครับ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคานะครับ นะ ว่าไปนะครับแชร์มงแชร์บ๊วย เนี่ยเขาก็เผาให้ ใหม่ๆย่างฟรีนะครับ นี่เป็นพวก ปลานะครับ ปลาสดๆนี่นะครับเนี่ยแล้วแต่นะครับตามขนาดตามราคานะครับ ก็มีให้ท่านได้เลือกนะฮะ นี่ปลาดงปลาดุกพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นไก่บ้านไก่ไทย โอ้อาหารสดพวกนี้เนี่ยไปทำกับข้าวอร่อยฮะเนี่ย ดูฮะ ปีกไก่ น่องไก่พวกนี้ซี่โครงไก่ ตีนไก่นะครับ นี่ฮะ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสมหวังพาเที่ยวพากินด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราคงได้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ